เอ็ดดี้ ฮาวกุนซือใหญ่สาลิกาดง เปลี่ยนนิวคาสเซิลได้อย่างไร เอ็ดดี้ ฮาวเข้ามาคุมทีมสาลิกาดงมาเป็นเวลากว่า 1 ปีแล้วหลังได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2021 และผลงานการคุมทีมของฮาวรวมถึงทีมงานของเขาได้รับการบันทึกค่าเฉลี่ยที่มีตัวเลขการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งในเกมรุกและเกมรับของทัพสาลิกาดงที่ดีขึ้น โดย 13 เดือนที่ผ่านมาฮาวและทีมงานของเขาได้พยายามเรียกความมั่นใจและฟอร์มการเล่นที่เคยย่ำแย่ของลูกทีม ให้กลับมาพลิกสถานการณ์จนตอนนี้รั้งตำแหน่งท็อปโฟร์ซึ่งความสำเร็จเหล่านี้ไม่ได้ใช้เวลาในชั่วข้ามคืน โดยก้าวแรกบนเส้นทางสู่การฟื้นฟูทีมของฮาวคือชัยชนะเหนือเบอร์ลี่ 1-0 ที่เซนต์เจมส์ปาร์คและเหมือนเป็นการเรียกขวัญกำลังใจกลับมาสู่ทีมอีกครั้ง โดยสื่อรายงานว่าหลังจากที่ฮาวได้ทดลองจัดการระบบทีมในรูปแบบต่างๆในช่วง 2-3 เดือนแรกที่คุมทีมและแผนการเล่นระบบ 4-3-3 กับปีศาจแดงหลังคริสต์มาสปี 2021 ที่เสมอ 1-1 นั่นเป็นครั้งแรกที่ทีมนิวคาสเซิลของฮาวเบียดคู่แข่งได้สำเร็จในแผนการเล่นครั้งนั้น สำหรับฮาวเป็นกุนซือที่เข้ามาช่วยยกระดับนิวคาสเซิลในทุกๆด้าน และเขายังผสมผสานการฝึกสอนที่หลากหลาย จนได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลสาลิกาดงว่าเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมของทีม รวมถึงการเพิ่มผู้เล่น ซื้อตัวผู้เล่นก็เลือกใช้บุคคลที่มีความสามารถและประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอย่างสมเหตุสมผล ที่ส่งผลอย่างมากต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ของ newcastle united